สวัสดีครับ พี่คาเรนเองนะครับ จากช่อง Makeup Together ครับ วันนี้เราจะไปออกกองถ่ายกันนะครับ วันนี้จะไปที่ Moon Star Studio รู้สึกจะลงหนึ่งนะ ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวต้องไปดูในแผนที่ที่เขาให้มานะครับ ก็วันนี้ก็จะเป็นงานโฆษณาเกี่ยวกับ สบู่อะไรแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีดาราด้วยนะครับ ชื่อใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะฮะ แล้วก็คือน้องใบเฟิร์นเนี่ยพี่พี่คาเรนเคยเห็นเขาตั้งแต่อายุแบบ เด็กๆนะฮะสิบห้า สิบหกประมาณนี้นะฮะเขาก็มา cast งาน ต่อมาเขาก็มาเป็นดาราดังมาก ตอนนี้คือดังมากนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าใครจะไม่ได้แต่งใบเฟิร์นนะ จะไปแต่งเอ็กซ์ตร้า โอเคกันเดี๋ยวไปเจอกันที่มูนสตาร์ครับ
ครับพอมาถึงที่มูนสตาร์นะครับเราก็มา swab test กันก่อนนะครับแล้วเราก็เดินเข้ามาในสตูนะฮะเพื่อมาหาห้องแต่งหน้าทำผมนะครับปกติห้องแต่งหน้าทำผมที่พี่เคยมาแต่งหน้าทำผมในวันนี้นะฮะเขาก็เอาไว้ให้กับเซเลบริตี้นะครับแต่วันนี้เขาน่าจะเปลี่ยนแล้วล่ะเอาตรงนี้มาให้พวกเราแต่งแทนนะครับแล้วก็เอาห้องใหญ่ให้เซเลบแทนนะครับอันนี้คือภายในห้องสตูดิโอนะครับก็มีห้องน้ำในตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้านางแบบกันนะครับ มาแล้วนางแบบคนแรกนะครับวันนี้ก็คือลุคก็จะเป็นใสๆนะครับก็คือจะเล่นเป็นเพื่อนของดารานะครับก็จะแต่งหน้าแบบไม่ต้องให้สวย ถึงขนาดดารานะครับเอาแค่แบบว่ามีสีสันอะไรแค่นี้ก็พอนะครับก็แต่งหน้าก็แต่ก็ต้องแต่งหน้าจัดเต็มนะครับรองพื้นก็ต้องถึงนะฮะคอนซีลเลอร์ก็ถึงนะครับแต่ผิวน้องนางแบบคนนี้เนี่ยคือดีอยู่แล้วนะครับเราก็แต่งแค่ใสๆแล้วก็พยายามปัด แก้มให้ให้สู้กับไฟนะครับแล้วก็แต่งตาก็พอประมาณพอนะครับเพราะว่าทั้งเรื่องเธอจะต้องใส่แว่นนะครับ แต่ก็ต้องแต่งตานะฮะเพราะว่าเผื่อว่าเขาจะมีฉากถอดแว่นอันนี้คือเผื่อเองนะครับก็ต้องทำให้ให้ครบให้ถึง ทุกๆจุดนะครับ ตามาแล้วนะฮะตอนนี้ ก็จะมาเป็นส่วนของคิ้วนะครับคิ้วเนี่ยคนอื่นเขาเขาชอบ light กันนะครับเขาเอาอายแชโดว์มา light แต่พี่คาเรนจะ เขียนเอาเลยนะครับใช้อายแชโดว์สีเอ้ยใช้ปากกาขอโทษดินสอเขียนคิ้วสีอ่อนๆนะฮะค่อยๆเขียน light ไปทีละเส้นละเส้นแบบนั้นนะครับ อ่าดัดขนตานะครับ มัสคาร่าก็พอประมาณนะฮะอย่าไป หนาจนแบบเป็นก้อนจนเกินไปนะครับอ่าแก้มมาแล้ว light จมูกเบาๆอย่างนี้นะฮะ และลิปสติกก็มาแล้วครับนี่แหละครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับลุคของบทเพื่อนในวันนี้นะครับอ่อนๆใสๆน่ารักน่ารักอย่างนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นฉากของช็อตแรกนะครับ ก็จะ เป็น green screen นะครับ อารมณ์ว่ามาปิกนิกกันกับเพื่อนอะไรแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกฉากหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นฉากเล่นมวยปล้ำนะครับ เดี๋ยวแบบกำลังจะมานะฮะ อันนี้ก็เป็น green screen นะครับ ปกติ แต่อันนี้เนี่ยคือเป็นอีกฉากหนึ่งก็คือว่าจะจำลองเป็นแบบร้านที่กินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยที่เกาหลีอะครับ พี่คเรนก็เรียกไม่ถูกนะฮะ เคยเห็นในซีรีส์เขาก็จะนั่งกันอย่างเงี้ยในเกาหลีนะฮะ ฉากแรกก็มาแล้วนะครับ น้องเขาก็ ต้องเล่นกับ น้องใบเฟิร์นนะฮะ เล่นเป็นเพื่อนกันครับ อันนี้ก็ close up หน้าน้องแบบของเรานะฮะ ตอนนี้พี่ๆเขาก็จัดเป็น green screen เอาให้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ไม่ทราบว่า ทำไมเหมือนกันอาจจะเป็นภาพแบบแนวกว้างขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะ เราก็เดินออกมานะครับ ตรงบริเวณที่เขาทำน้ำกันนะฮะ สำหรับน้ำตัวนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกน้ำ energy อะไรสักอย่างนะฮะ คืออร่อยดีนะครับ มีผลไม้อยู่ข้างในนั้นไม่หวานด้วยนะครับ เราก็สั่งกาแฟเย็นไปหนึ่งแก้วนะครับ มาแล้ว ครับแล้วก็กลับมาถ่ายต่ออีกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวน้องแบบคนแรกก็จะเสร็จงานแล้วนะครับ นี่ไงเขาเสร็จงานแล้ว อันนี้คือถ่ายรูปเล่นๆกันนะฮะ มาแป๊บเดียวนะครับ เล่นแป๊บเดียวเสร็จแล้วนะครับ เพราะน้องเขาเล่นเก่งด้วยนะครับ แล้วไปไหนต่อล่ะลูกขา
อ๋อ กลับบ้านแล้วค่ะ
กลับบ้านเลยเหรอ โอเค บ๊ายบายนะ อันนี้คือแบบคนที่สองนะครับ อ่า คนนี้เนี่ยเขาก็ มาจากจังหวัดระยองเลยนะ อ่าฮะ ขับรถมาจากจังหวัดระยองเลยนะ แล้วก็ อ่า เขาอาชีพเป็นสตันท์แมนอยู่แล้วนะฮะ ก็คือเล่นอะไรที่รุนแรงเนี่ยคือได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ แล้วก็ชีก็มาเล่นเป็นนักมวยปล้ำนะครับ ก็คือต้องปล้ำกับน้องแตงโม เอ้ยไม่ใช่น้องโม <laughs> น้องใบเฟิร์น ขอโทษจริงๆขอโทษจริงๆ ดูข่าวน้องแตงโมอยู่เมื่อกี้นี้นะฮะ ก็จะแต่งหน้าให้แบบ แหวกแนวหลุดโลกนิดนึงนะครับ ก็คือจะมีสีสัน อันนี้คือพี่ก็เลยไม่ได้คิดเองนะฮะ เขาจะมี reference มาให้เราดูนะครับ เราก็จะแต่งตาก็ใช้น้ำตาลเข้มๆไปก่อนตรงเปลือกตาบนนะครับ แต่ตัวส่วนเปลือกตาล่างเนี่ยนะฮะ เราก็จะใช้สีเขียวนะฮะ วันนี้น่าจะเป็นธีมของสีเขียวว่าเขาเลยต้องมีสีเขียวสักนิดนึงมา มาดูเออมา ให้ให้เห็นว่าธีมเนี่ยจะเป็นสีเขียวนะฮะ อายไลเนอร์ก็ต้องถึงๆนะฮะ อายไลเนอร์เส้นยาวพอสมควรเลยล่ะวันนี้นะครับ นี่นะฮะ ก็แต่งหน้าแบบวันนี้ก็คือ แต่งไม่เหมือนปกติฮะ ไม่อ่อนใสนะครับ ก็จะมีสีสันนิดนึงนะครับ เขาก็เอา reference มาให้เราดูนะครับ เราก็แต่งตาม reference อันนั้นไปนะครับ แต่นี่คือยังไม่สุดนะฮะ เดี๋ยวจะต้องมีทำผมอีกแบบผมที่เขาให้มานี่คือ อือหือ สุดจริงอะฮะ เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าเป็นยังไงนะครับ ครับแล้วก็ดัดขนตาแบบนี้นะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยคงจะไม่ได้ติดขนตาปลอมให้กับท่านใดนะครับเพราะว่า อ่าถ้าติดขนตาปลอมเนี่ยคือเขาจะต้องแบบ เขาเรียกนะใช้ความรุนแรงนะฮะปลุกปล้ำกันนิดนึงนะฮะเดี๋ยวขนตาปลอมก็จะ ไปซะก่อนนะครับเดี๋ยวเราก็จะต้องเสียเวลาไปติดขนตานะครับเพราะว่ากองถ่ายเนี่ยคือจะเสียเวลาไม่ได้เลยนะครับก็เราก็ต้องทำให้เร็วแล้วก็ทำให้ถูกต้องนะครับอันนี้ก็ shading ก็ต้องมานะฮะปกติก็ไม่เคย shading ใครแบบเยอะขนาดนี้นะครับอันนี้ก็คือเฉดแบบสนั่นเลยนะฮะแล้วก็น้องแบบเนี่ยเขาก็มีโหนกอยู่แล้วด้วยนะครับก็คือเฉดสนุกเลยครับ ปากก็ lip gloss นะครับเดี๋ยวมาดู finish look กันตอนนี้ก็กำลังปลุกปล้ำเส้นผมกันอยู่นะฮะเพราะว่าผมมันไม่ง่ายเลยผมแปลกๆนะฮะ ครับและในระหว่างที่เขาทำผมกันไปนะครับตอนนี้ก็เที่ยงกว่าๆพอดีเลยนะฮะก็ทานอาหารเที่ยงกันดีกว่านะฮะวันนี้ก็ไปหยิบได้เป็นน้ำตกหมูนะฮะ ก็จะมีไข่เจียวมาอีกสักเสี้ยวหนึ่งนะครับไม่เต็มใบฮะเสี้ยวหนึ่งครับ เทออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะน่ากินไหมก็ถามใจเธอดูนะฮะ และนี่คือ finish look นะครับที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คิ้วก็โก่งเชียนะฮะตาล่างก็จะเป็นสีเขียวนะฮะส่วนข้างบนก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับอันนี้ก็เป็นฉากมวยปล้ำแล้วนะครับ แต่ก็จะมา แสดงกันที่ฉากนี้นะฮะแล้วก็น้องที่เขาเป็น stand-in นะครับเขาก็จะต้องโดน น้องใบเฟิร์นนะครับมีกระโดดถีบบ้างมีแบบใช้ข้อศอกดันอะไรอย่างนี้นะฮะ
ไหวไหมโอเคเนาะ
ครับระหว่างที่เขาจัดเซตนะครับเราก็มาดูฉากที่เมื่อกี้นี้นะฮะเขาก็ใช้เป็นฉากอาบน้ำนะฮะก็ประมาณนี้นะครับทำขึ้นมาในสตูนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายกันแล้วฝั่งนู้นนะฮะเราก็ยืนอยู่ไกลๆนะครับเพราะว่าไม่ต้องการที่จะถ่ายติดดารานะครับเดี๋ยวจะเป็นปัญหาซะนะฮะ
ครับก็ด้านนู้นเนี่ยเขาก็กำลังถ่าย น้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะครับแล้วก็ นักแสดงที่เราแต่งหน้าไปเมื่อกี้นี้นะฮะก็คือบทเป็นประมาณแบบนักมวยปล้ำนะฮะ อันนี้ก็เดินออกมาห่างๆนะครับ ก็เอาเป็นว่า รู้กันว่าตอนนั้นก็มีน้องใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนะฮะแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะถ่ายเขาได้นะครับ เพราะถ้าถ่ายเขาเนี่ยอาจจะ อาจจะติดคุกได้นะฮะ เราต้อง save ตัวเราเองนะฮะ ก็ ไปถ่ายใครซีซัวทะเลอร์ทะล่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีความผิดนะ ก็กะว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งนะฮะปะเหมาะเคาะดีนะ โชคชะตา หนุนนำนำส่งนะฮะเราอาจจะได้มีโอกาสแต่งหน้าดารงดาราก็ได้นะฮะก็ถึงวันนั้นเดี๋ยวพี่เคเลนจะถ่ายให้ดูแบบทุกซอกทุกมุมเลยนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่เวลาของเรา เราก็ทำมาหากินโดยการแบบแต่ง เอ็กซ์ตร้าเมนอะไรเงี้ยไปก่อนนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูหน้ากองกันนะ
ครับอันนี้ทีมอาร์ตเขาก็มาขัดพื้นนะครับเพื่อที่จะให้แบบพื้นเงาวับไร้ที่ตินะฮะก็มาคอยขัดกันงี้ตลอดเลยนะครับ
เป็นไงตัว เจ็บไหมอะ
ไม่ อู้เจ็บมากเลยบางทีโดนถีบอะค่ะ
จริงเหรอพูดจริงพูดเล่น
พูดเล่น
ใจร้ายมากเลย
<chuckles>
เดี๋ยวจะต้องโดนถีบจริงๆใช่ไหม
ใช่ค่ะต้องโดนจริง
เออแล้วเป็นไงใบเฟิร์นอยู่ใกล้ๆนางเป็นไงบ้างฮะ
ๆน่ารัก
น่ารักเนาะ
เหมือนตุ๊กตาดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊ก
เออ
เหมือนหุ่นยนต์อะ
เนาะ
อืม
ยังไม่ถ่ายใช่ไหมไงคะสาว
ก็หลายดอกเหมือนกันค่ะ
เออสวยที่สุด
โดนคนนี้คนนี้น่าจะเจ็บ
เออฮะ
โดนหลายดอกเหมือนกัน
ครับพอบ่ายบ่ายกว่าๆนะครับก็เดินออกมาที่รถนะเพื่อที่จะมาเอาเอกสารนะครับก็ได้กลิ่นนะครับลูกชิ้นทอดแบบหอมรันจวนจิตมากเลยนะฮะเราก็เลยแวะถ่ายนิดนึงนะครับ
เอาไส้กรอกไหมคะ
เอาค่ะ
เอาไส้กรอกอย่างเดียว
รวมๆหน่อย
รวมรวม ให้พิเศษ
ๆหุ้ยน่ารักที่สุด
ฮะ ใคร โอ้ ย
อีช่างผมมันถูกหนึ่งศูนย์น่ะสองใบนะแม่
นะ อื ม
จะตบมันอยู่เนี่ย
โอ้โห
ขอบคุณค่ะ
ตกเป็นโชคทรัพย์ไปเลยฮะ
ใช่ ขอสักใบมันก็ไม่ให้
ครับแบบที่เขาเล่นในฉากที่เป็นเกาหลีเมื่อกี้นี้นะครับก็คือคนนี้นะครับน้องผู้ชายคนนี้เขาก็เป็นเขาเป็นเกาหลีจริงๆเลยนะครับพูดภาษาเกาหลีได้เลยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือพูดภาษาไทยชัดพอสมควรเลยล่ะนะครับ
ดีค่ะดีค่ะ
ครับอันนี้ก็เริ่มแล้วนะครับเริ่มถ่ายแล้วนะครับแต่ว่าคาดว่าคงจะใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่าน้องที่เขาเป็นคนเกาหลีเนี่ยเขาเล่นเก่งมากนะครับเล่นถึงมากแล้วก็ คือตอนแรกนึกว่าเขาจะแบบแนว แนวแบบว่าเขาเรียกนะมีเก๊กๆหน่อยอะไรอย่างนี้นะฮะแต่ว่าไม่เลยครับผิดคาดน้องเขาเล่นเต็มที่หน้าตาคือไปหมดเลยนะฮะอันนี้คือดีงามทำให้เรากลับบ้านไวนะครับวันนี้
จบงานแล้วครับ เขากำลังถ่ายกันอยู่นะกำลังถ่ายต่ออีกนิดหน่อย เราก็เสร็จงานแล้วเราก็กลับบ้านได้นะฮะไปกลับบ้านกันดีกว่า
The next day.
ครับ อันนี้คือแถมให้ดูนะครับ อันนี้เป็นภาพการทำงานในวันถัดมานะครับ ไปชมกันครับ
ตอนนี้นะครับก็ กำลังขับรถไปทำงานนะฮะ ก็จาก บางกะปินะครับ ก็จะไปแถวลาดหลุมแก้วนะฮะ ระยะทางประมาณ แปดสิบ กิโล นะครับ ไกลมาก วันนี้เราจะไปทำภาพนิ่งนะครับ เซเลบริตี้ที่เราจะต้องไปแต่งหน้าเนี่ยนะฮะ เขาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ผู้บริหารของ Google ในแบบ ภาคพื้นเอเชียนี้เลยนะ เป็นคนที่ดังมากเลยนะฮะ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> จะไปถึงตอนไหน ตอนนี้คือรถติดอยู่บนทางด่วนนะฮะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เก้า เก้าโมงห้าสิบแปดนาที สิบโมงนะฮะ สิบโมงเช้า รถคือติดแบบ โอ้โห ไม่เคยขึ้นทางด่วนเวลานี้นะฮะ นี่คือแบบ ครั้งแรกที่แบบรถติดบนทางด่วนขนาดนี้นะฮะ แต่โชคดีที่ขับเราขับรถออกมาก่อนล่วงหน้าประมาณ สองชั่วโมงนะฮะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะไปถึงที่นู่นนะเมื่อไหร่ยังไงนะ ภาวนาว่าอย่าสาย เลยนะฮะ ก็ขอคุยนิดนึงแล้วกันเนาะ ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่เข้ามากด Subscribe นะฮะ คือ คือคลิปพี่กะเลนมันก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะ สบายๆครับ แล้วก็แบบ คือตั้งใจจะทำมาให้ดูแบบสบายๆ ไม่ต้องเป็น คนในวงการ ก็สามารถดูได้นะฮะ ไม่ต้องเป็นช่างแต่งหน้าก็สามารถดูได้ครับ ดูได้ทุกเพศทุกวัยครับ อ่า ตอนนี้รถเริ่มโฟลว์นะ อ่า ยังไม่โฟลว์อ่ะ <laughs> ในแมปคือแดงเถื่อนเลยนะฮะ โอเค งั้นเดี๋ยวก็ไปถึง location นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศอะไรแบบนี้มาให้ชมกันนะครับ วันนี้ก็น่าจะถ่ายไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะฮะ ก็คงพอประมาณครับ แล้วก็ไม่กล้าถ่ายเซเลบริตี้ด้วยนะครับ เพราะว่า ไม่เคยเจอกันไม่รู้จักด้วย แล้วก็ไม่รู้ว่านิสัยเขา <laughs> ไม่รู้ว่า ไม่รู้ว่าเขาอ่าชอบไม่ชอบให้เราไปถ่ายอะไรยังไงนะฮะ ก็เป็นว่าเอาเท่าที่ได้กันละกันนะครับเดี๋ยวไปดูสตูที่ไกลที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยทำงานมาละกันนะฮะว่า เป็นยังไงอยู่ตรงไหนนะฮะ งดงามแค่ไหนอยากเห็นเหมือนกัน นะไกลสักขนาดนี้จะงดงามขนาดไหนเดี๋ยวเราไปติดตามชมกันนะครับ ไป
คราวนี้ก็ขับมาใกล้ถึงแล้วนะครับ และตอนนี้ก็คือขับเลยไปแล้วนะครับ ขับเลยแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไปยูเทิร์นกลับมานะฮะ อันนี้คือข้างหน้าของสตูดิโอนะครับ ติดถนนใหญ่แบบนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นป้ายของทางสตูดิโอเขานะครับ ชี้ให้เห็นว่าเป็นทางขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่าเป็นยังไง อ๋อ ก่อนเข้าไปเนี่ยให้ดูส่วนนี้ก่อนนะครับ ก็จะเป็นเหมือนห้องโถงนะครับ เป็น เป็นใต้ถุนนะครับ ถัดจากตรงสตูดิโอไปก็จะเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ ติดกันเลยฮะ อันนี้ก็เป็นมุม ดื่มน้ำดื่มกาแฟกันก็จะมาตรงนี้นะครับ อันนี้เราก็กำลังจะพาทุกคนนะครับ เดินขึ้นไปบนสตูดิโอนะครับ ไปดูกันว่าสตูดิโอที่ไกลมากๆแห่งนี้นะฮะ เป็นยังไงสวยงามแค่ไหนนะครับ แต่คือตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวี่แววของความเป็นสตูดิโอเลยนะฮะ โอ้ อันนี้หัวชนนะฮะ หัวชนแบบแรงมากอะ่ะ เดี๋ยวให้ดูต้นเหตุนะครับ นี่ มันเตี้ยไปนิดนึงนะครับ หัวชนเลยนะฮะ เจ็บอะ อันนี้ก็ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับ ขึ้นมาบนสตูดิโอแล้วนะฮะ ครับ ก็ ก็เริ่มเริ่มเห็นมีความเป็นสตูดิโอมาสักนิดนึงแล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีไทยชนะนะครับ เข้ามาตรงนี้คือจะเป็นห้องแต่งหน้านะครับ พี่คเรนก็เอาของมาไว้ในห้องแต่งหน้าแล้วนะครับ เข้ามาโอเค เป็นห้องแต่งหน้าสตูดิโอแล้วนะครับ เย็นฉ่ำสบายใจนะฮะ วันนี้เราก็มาทำทั้งหน้าทั้งผมเลยนะครับ มาคนเดียวลุยเดี่ยวมาเลยนะฮะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้องน้ำนะครับ เขาจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ห้องน้ำในห้องแต่งหน้าทำผมโอเค สวยงามกว้างขวางนะครับ สะอาดสะอ้านฮะ ส่วนอันนี้ก็คือเป็นห้องที่เขาใช้ถ่ายนะครับ เขาก็ทำขึ้นมาแบบสวยหลุดโลกไปเลยอ่ะนะครับ ทำออกมาเป็นแนววินเทจเบาๆนะครับ สวยเลยอ่ะ อันนี้ก็ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ก็จัดเรียงกันได้แบบว่าสวยเลยนะฮะ ทีมอาร์ตทำงานได้ดีมากนะฮะ อันนี้ก็เริ่มถ่ายแล้วนะครับ เซเลบริตี้ก็คือ เอ่อ ท่านนู้นนะฮะที่นั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ ระหว่างถ่ายก็มาทานข้าวดีกว่านะครับ วันนี้ก็เป็นข้าวคลุกน้ำพริกนะฮะ อันนี้ก็ถ่าย close up เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนอันนี้นะฮะก็จะเป็นที่ที่เขาเอาไว้ถ่ายภาพนิ่งกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะมาถ่ายภาพนิ่งกันตรงนี้นะครับ แป๊บเดียวเสร็จแล้วครับ สี่โมงเย็นคือเสร็จแล้วนะครับ เราก็กำลังกลับบ้านนะครับ เรียบร้อยเสร็จงานแล้ว ขอบคุณสำหรับการเข้ามารับชมนะครับ แล้วก็ยังไงก็ฝากกด Subscribe Like Share แล้วก็กดกระดิ่ง Ring My Bell ไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีคลิปอย่างนี้นะฮะ จะเอามาให้ให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับ ขอบคุณทุกๆคน แล้วก็ขอบคุณทุกๆการติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ